สวัสดีครับ โชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็น ประจำนะครับ เราจะนำเสนอต้นโชคเก้าชั้นนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้มงคลที่กำลังเป็นที่นิยมชมชอบนะครับ ของวงการ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เป็นต้นไม้ที่ เป็น มงคลสำหรับผู้ที่ปลูกไว้ในบ้านในเรือนนะครับ ต้นนี้นะครับมาดูเป็นไม้มงคล โชคเก้าชั้น มีชื่อว่าพาร่ำรวย ลักษณะของ ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่มีความด่างเขียวขาว เขียวอ่อนนะครับ เป็นลักษณะของไม้สามสีนะครับ ขาวเขียวเขียวอ่อนนะครับ มาดูใบเขานะครับ ความด่าง ก็เป็นลักษณะด่างของ ลายฉลับนะครับ เขียวขาวนะครับ ก็ มีความด่างทุกใบนะครับ ความโดดเด่นของต้นนี้ก็เป็นลักษณะของลาย เขียว อ่อนนะครับ แล้วก็ลายขาวที่เขาตัดกับ พื้นใบก็คือสีเขียวเข้มนะครับ ก็มีความ โดดเด่นนะครับ เป็นลูกไม้ผสม ลูกพาร่ำรวยนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่มีการพัฒนาแล้วนะครับ ก็ได้ความโดดเด่นของ ความด่าง แล้วก็ความ เป็นใบที่มีลักษณะใบแข็งหนานะครับ เป็นไม้ก้านสั้นนะครับ ก้านไม่ยาว ตรงนี้อาจจะโดนแสงน้อยนะครับทำให้ ต้นต้องการแสงก็ยืดนิดนึงนะครับ แต่ลักษณะของเขาก็เป็นไม้ที่ สวยงามนะครับ โดยเฉพาะ ใบก็มีลักษณะเป็น รูปปลายห่อนะครับ โค้งมนปลายเรียวแหลมนะครับ ลักษณะ ตรงสะโพกโค้งมนนะครับ เป็นไม้ พื้นเพมาจากไม้แบ็คนะครับแบ็คการูด้านะครับ ซึ่ง เป็นไม้ที่นิยมชมชอบใน การที่นำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ โดยเฉพาะไม้แบล็คที่มีความ โดดเด่นนะครับ จะให้สีสันกับต้นลูก ที่มีความ ด่าง ในใบ แล้วก็ก้านต่างๆนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นลูกพาร่ำรวยนะครับ ซึ่ง อาจจะมีหลายเฉดหลายสีนะครับ บางต้นอาจจะ ออกสีแดงม่วงหรือสีออก เหลืองส้มนะครับ ก็แล้วแต่ การ การเปิดสีของแต่ละต้นนะครับ ก็ถึงบอกว่าต้นโชคเก้าชั้นเป็นไม้มงคลที่ โดยเฉพาะเป็น ไม้ที่มีต้นเดียวในโลกนะครับ โดยเฉพาะได้จากเมล็ดนะครับ ก็จะเป็นไม้ต้นเดียวที่มีในโลก ก็คือไม่เหมือนใครนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นนี้นะครับ ซึ่งรูปทรงก็วนสลับกัน สวยงามนะครับ ก็ต้องรอเขา เปิดใบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูลักษณะลายต่างๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงของ ความด่างมากขึ้นเพียงใดนะครับ ก็คงต้องรอลุ้นดูนะครับ โชคเก้าชั้น Family เรานะครับ โชคเก้าชั้น Family ก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็ นำสาระดีๆของโชคเก้าชั้นนำเสนอ เป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ท่านใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ ดูคลิปเก่าๆของโชคเก้าชั้น Family เรานะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ